เฮ้ยอะไรเนี่ย
คุณนะ อันนี้คุณคุณนะเนี่ย
ไป station ดีกว่าปะ
ใครมองหน้ามองหลังไหม
<laughs> มันไม่มันเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวก็รู้เองแหละ ไป
เออมาไปเลย
โอ้ยจะผ่านยัดแม่
หึ ว่าแต่มันเป็นห้องนี้อีกแล้ววะ
ไม่รู้เลย
เออเฮ้ย
เรามาถูกทางไหมวะ
ไม่รู้อ่ะเขียน station กูก็เชื่อว่า station มันไม่ใช่ F
นี่ไง
มืดจัง โอ้ย ไอ้นี่อีกแล้วโดนเล่นได้หลายรอบไปแล้ว <laughs> จำได้ไหม
เฮ้ยอะไรเนี่ยมีไฟตรงนี้มีไฟ
F อย่าหันหลัง อย่าหันหลัง F อย่า หันหลัง
I don't like sound
F อย่าหันหลัง
I don't like sound เบ้
มึงคิดว่ากูจะเดินเลยไหม
นี่แหละซ้าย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 
โง่ เดินเลยโง่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเรามันมาตรงนี้มันจะกลับไปที่เดิมนะ
อ่ะ แล้วทำไมเรามาอยู่เร็วกว่านี้
หรือต้องดูไปอีกทางหนึ่งวะ
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ทางนี้เหรอ
หรือต้องตรงไปอีกหรือกลับหลัง
เอายังไง
กลับหลังปะ
คือโลกมันเปิดให้เราวิ่งแล้ว infinity แล้วก็ปิด แต่ถ้ากลับทางเก่าก็น่าจะ ดูทรงน่าจะกลับไปวิ่งหนีมอสใหม่ อ๋อ กูเมื่อกี้กูลองวิ่งถอยหลังดู เหมือนว่ามันจะวิ่งไม่ได้นะ
สบาย
เมื่อกี้ว่าวิ่งกระโดดกับวิ่งเฉยๆอะไรเร็วกัน
ไม่รู้ ไปข้างหน้ามือแล้วเว้ยเก็บ
อ่ะเดี๋ยวกูเก็บนะ
เออ
เอ้าเก็บไม่ดูวะ อันนี้เก็บได้ละ
ไป
โอ้ยบ้านี่ โดนเล่นทุกทีเลย
แสดงว่า อย่าหลัง
เฮ้ยเสียงมาละ เสียงมาละ อย่างนี้ โดนเล่นตูด
มึงดูขวาด้วย
ได้ได้ได้
เป็นไงหน้าถึงไหนแล้ว
เฮ้ยเสียงมันใกล้แล้วอะ
นี่ไงนี่ไง เข้าละ
ทำไมห้องมันปาร์ตี้วะ ใช่แล้วที่นี่ ฝันร้ายของกูเอง
ตาย
นี่แหละฝันร้ายที่กูพูดถึง อย่าโดนมันกัดนะ F
มึงอยู่ไหน
ที่ตรงนี้มันอยู่เลเวลไหน
ถ้าจะผิดนี่น่าจะเลเวลสี่
อ้าว
มึงคานทำไมอ่ะ F
ที่กลับมาเลเวลสี่เหรอ
อืม ฟันเลเวลอ่ะ
มึงอยากรู้ไหมทำไมทำไมต้องคาน
แล้วเสียงเพลงมั้ย ทำไมเพลงมันดังขึ้นวะ
มึงเดินไปดี
ก็ได้ก็ได้ เฮ้ยมันอยู่เต็มเลย
<laughs> บาย <laughs> กูตายละ
แล้วทำยังไงมันดักซ้ายขวาหมดเลยอ่ะ
แสดงว่าเอ้ยมึงมึงไปซ้ายมึงไปซ้าย
โอเค
ซ้ายมีไหมซ้ายมีไหม ไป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 ซ้ายเออนั่นแหละเข้าไปมันจะมีตัว วิ่งวิ่ง
เฮ้ย หันไป ไม่ทัน
มัน save ไหม ไม่ save เย็ดแม่
โอ้โห มาเริ่มนี่เลย คุณเอ๋ย
มึงอยู่นี่มึงอยู่นี่ มึงอยู่นี่
กูเนี่ย ทำอะไรไป
กูทำให้มันหันหลัง
ทำให้มันหันหลัง อ่ะเดินตามเลย
อืมจะเป็นยังไงนะถ้ากูตาย
ไป คู่ ให้กูนำไหม
แล้วถ้านำ
พอกูตายมึง
เอาถ้ามึงตายมึงกูก็ตายตามเดี๋ยวมันเห็นกู
มึงก็ได้ไปต่อ ไม่ครั้งหน้า
ไม่มีครั้งหน้าเลยครั้งไหน
เราจะผ่านไปในรอบนี้ใช่ไหมเพื่อน
<laughs> เราจะผ่านไหมเนี่ยเราเพิ่งผ่าน แมปที่สามแล้วเนี่ย เบลไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เคยได้ยินอยู่ว่าเนี่ยคือเวลสี่ สุดเวลสี่คือไหนวะ
มึงอยู่นี่มึงอยู่นี่
ที่เคยได้ยิน อะไรไปอ่ะ รอดไหมบอก
มึงอย่าเพิ่งมา รอดรอดอยู่รอดอยู่
บอกกูสิ รอดอยู่ใช่ไหม
รอดอยู่
อย่าเพิ่งไป ไปได้ยัง
ยังยังยัง
จริงดับไปแล้ว
ตาย
แล้วซ้ายอ่ะ
ไปดิ
แล้วตัวทางซ้ายเนี่ย เอาวะ เฮ้ย
มันไม่เห็นเหรอ
เออกูว่า สภาพกูไม่ดีว่ะเพื่อน กูตาย กูหลอน นี่ยังมีค่าความหลอนอีกไอ้ด่านสนีกเนี่ยไอ้เหี้ย ด่านก็ด่านสนีกแท้ ยังจะให้กูหลอนตายดีนะ
โอ้ โห เล่นยากจริงๆน้อง
ก็ด่านนี้ไม่ควรมีค่าสตินะ มันสนีกก็เดินน่ะ แล้วอย่างนี้ใครมันจะไปทันนะทันค่าสติแล้วศูนย์นะ ถูกไหม
ใช่
เว้นแต่มันจะมีเก็บอะ
อ่า เออเว
อืมเราไปอืม
ตอนตอนกูวิ่งไปไอ้ไอตัวนี้มันวิ่งตามมึงไหมไอตัวหลังเนี่ยมึงเห็นไหม
ตัวเนี้ยนะ
เออ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวรอดู
ไม่ไม่ไอเมื่อกี้ที่กูวิ่งไปอ่ะมันวิ่งไหม
ไม่ตามนะ ไม่วิ่งไม่วิ่ง
ไม่ไม่วิ่งเหรอ
อืม แต่ตรงตรงฝั่งนู้นนะไปหมดเลยแต่ตัวเยี่ยเนี่ยไม่ไป เออ ทำไมทางนี้เปิดวะ
ฮะ
ทางนี้ไปได้ปะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
มีอีกอะ เนี่ยยังยืนอยู่เหมือนเดิมเว้ย อ๋อแต่พอกลับมาหันหน้าฝั่งนี้ด้วย
ฮะ
ตัวไกลๆอ่ะ
คือยังไง
มันจะมีตัวใกล้กับตัวไกลใช่ไหม ไอตัวใกล้ๆอ่ะ มันยังอยู่ที่เดิมไอตัวไกลๆอะตอนแรกมันหันหน้าฝั่งนู้นเว้ย พอมึงพอมึงล่อไปปุ๊บอ่ะ แม่งหันหน้ามาฝั่งนี้แล้วมันก็ไม่ไปอีกเลยเว้ย รอบสองที่มึงทำอ่ะ มันก็ไม่ไป
เหรอ
เออ ดูทรงต้องทางเก่าอ่ะ
แล้วมึงอยู่ไหนตอนเนี้ย
กำลังเดินตามมึงไปอยู่ ทางเก่า เออคาสติเล่นกูอีกแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นพี่ชาย อ๋อนี่ไงอยู่กับมึงอะ
ยังไงดีวะ
เอางี้ไหมเดี๋ยวกูล่อ
มึง เออมึงวิ่งเข้าไปใกล้แล้วล่อไปตรงนู้นได้ไหม
แล้วมึงวิ่ง ซ้ายหรือขวา
ไปตรงมันมันมันมีตรงมึงเห็นโอ้มึงเดินมาไม่เห็นเลยเลยเหรอ
อันไหน
เนี่ยตรงนู้น
นู่นใช่ไหมรูนู้นน่ะ
เออกูจะไปตรงนั้นมึงล่อไปข้างหลังนู่น
ไปข้างหลังใช่ไหมได้ อยู่ในโต๊ะไว้นะ เอ้ย
วิ่ง
อ้าวไอ้เหี้ยวิ่งไม่ทัน ไอ้เหี้ย step เดียวมันวิ่งเร็วจังวะ แล้วตัวทางขวาก็ไม่หันมาด้วยนะ หรือว่าทาง มันมีอีกทางอ่ะไปทางนั้นไหม อ่ะ
ทำไงดีวะ
ปิดก่อน
reset ใหม่ดิ
reset ใหม่อ่ะ อ๋อครั้งนี้น้ำไม่เกิดปะ เฮ้ยทำไมครั้งนี้มันไม่มาวะ เฮ้ยครั้งนี้มาละ อืม
liquid คือน้ำอะไรวะ
คลิกปิดอ่ะ
อย่าไปกินนะ
เดี๋ยวขออ่านหน่อยได้ไหม
<laughs> กูตายเย้ย แม่งนี่
ไอ้ที่ลูกพีเพนนี่
กินดิมึงกินเข้าไปดิ
เฮ้ย ลิควิดอ้าวไม่ใช่โยนทำเหี้ยอะไรเก็บสิครับแล้วมันไปอยู่บนไหนเนี่ย อ้าวอ๋ออยู่นี่นี่ ลิควิดเพนถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ โอ้ยไปนู่นหน่อยไปนู่นสินะ เออ โอ้ไปหมดเลย เอาไปร้อยเลย มามา พังแห่งมันนี่ ตามมา รอดปะ
รอด
วิ่งข้ามไปนู่นเลยนะ
ใช่
เอาวะ วิ่งไปใช่ไหม เอ๊ะรอด
ระวังนะ
โอ้ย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  เอา F อยู่ตรงนู้นนี่หว่า เออ
ระวังมึงตายนะ
ข้างหน้าตรงนี้มีใช่ไหมตรงช่องนะ
ไม่ เอ้า
ตัวแตก
ทำไมมึงตายอ่ะ
หลอนตาย หลอนตาย F กูหลอน
มึงตายแล้วนี่
ใช่ตายแล้ว
แล้วทำไมมึงเดินไปตรงนั้นได้วะมึงไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย กูย่องชิดกำแพงติดกำแพงไปเลย ทางนั้นมีไหมวะ กูส่องให้อยู่ อย่าเพิ่งผ่านกำแพงอีกฝั่งไปนะเดี๋ยวกูส่องให้ อันนี้ยังไม่มียังไม่มี เอาดูมุมต่อ อ่า เฮ้ย เอาวะไปฉายเก็บรูทเลยเต็มที่เพื่อน น่าจะเจอ host ว่ะ ถ้า host เจอมึงนี่ ระวังนะ
คือยังไง host
เคยได้ยินเรื่องของไอ้ชั้นนี้เว้ยคือไอ้ตัวเมื่อกี้ไอ้ที่ถือลูกโป่งอ่ะมันคือคนที่เข้าร่วมปาร์ตี้เว้ย
นะ
ก็ก็คือมันคือคนร่วมปาร์ตี้แต่ host อะคือคนจัด host แต่ทำอะไรมึงไม่ได้เว้ย แต่ host อะเป็นคนคุมทั้งหมดเนี่ย เฮ้ย มึงเชื่อลูกศรป่ะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือ host อะทำอะไรมึงไม่ได้เว้ยมันจะเป็นเหมือนเค้กแล้วมีตา
ใช่เหรอ
แต่ host อะถ้าถ้ามันเห็นมึงปุ๊บมันจะเรียกทุกคนมาเลย get ไหม
Get out the way อะนะ
ส่วนไอ้พวกไอ้พวกที่ถือลูกโป่งปกติมันไม่ใช่กล้ามอย่างนั้น มันไม่ใช่พี่กล้ามอ่ะ
เอ้ยเอ้ยรอดใจเลย
เฮ้ยสระน้ำ